สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องผู้บ่าวญ้ออีกแล้วนะครับเด้อ ผู้บ่าวญ้อสายจวดครับผม เปลี่ยนชื่อช่องเหมือ มื้อนี้ละพามาเบิ่งอันกรีดยางมื้อแรก ตั้งแต่เกิดมาผมก็หากรีดนี่แหละครับ ยางก็บ่เคยกรีดจักเทื่อ มาเบิ่งว่ากรีดยางนี่มันเป็นไปเลย ผู้บ่าวญ้อกรีดยางมื้อแรกเป็นไปเลย อันนี้ผมกรีดแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราถ่ายให้เบิ่งวิธีกรีด บ่แม่นวิธีกรีด ผู้เหลืออันชำนาญเรื่องนี้ก็บอกเลยเด้อครับ คอมเมนต์เอาบอกได้ว่าผมนี่กรีดถืกบ่นี่ เฮ็ดแบบนี้บ่ การกรีดยางนี่ บ่เคยกรีดจักเทื่อครับ แต่กี้นี่ผมบ่ค่อยมาเด้อครับ หาอยู่ไฮ่อยู่ป่าเป็นอยู่นา ผมนี่เป็นคนที่ทะเยอทะยานสูง บ่ค่อยมา เกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเคยเฮ็ด พ่อเคยพาเฮ็ด เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนี่ยผมบ่มักครับ ผมบ่เคยเฮ็ดเลยตั้งแต่เกิด บ่ได้เคยที่ว่าเรามาเฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นา แต่มาซุมื้อนี้ผมรู้จักแล้วว่าเป็นเตอ เพราะผมจักบ่อยากอันอยู่บ้าน อยากอยู่ไฮ่อยู่นา มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม ความสุขเล็กๆน้อยๆของเพิ่น เงินทองก็หาซื้อไม่ได้ อยู่ไฮ่อยู่นาบ่มีเงิน แต่ว่ามีความสุขครับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มามื้อนี้ผมรู้จักเลยว่าเป็นเตอเราจังบ่อยากเมือบ้าน เอาครับ มาเบิ่งหลานกรีดก่อนเด้อ เอา เดี๋ยว สวัสดีครับ เด้อ โอ้ เบิ่งนี่ครับ ยอด กอนี่ออกขนาดโอเนาะ ไหลโจกๆเลย กรีดมา 100 กอแล้วครับ สหาออกนี่แหละ โยดโยดมาแล้วไหลออกเลยนี่โยด เนี่ย กรีดทางนี้ติล่ะ นี่ กรีดทางนี้ให้มันเลิกจักหน่อย กรีดอย่าเอาเข้าแกนดิ นี่นะครับ เลือดไหลโจกๆ ไป เปิดหน้ายางวันแรกของผู้บ่าวญ้อ ผู้บ่าวญ้อสายจวด แต่ยังบ่ได้จวดจักเทื่อครับ <laughs> เออ พอเลย นี่แหละครับ อาชีพอีกอาชีพหนึ่ง คนกรีดยาง ยุงนี่พญามันครับ ยุง บ่ต้องเฮอเว้า แต่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตครับผม ไม่ได้ได้มาด้วยความแข่งแย่งชิงดีใคร ฮะ นาเก่าเหรอ เอา นาเก่าก็นาเก่า โอ้ เวียงไอ้ปู่เฮ็ดเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ สาวสวนยางเด้อครับเด้อ แนะนำได้แนะนำเลยครับ กรีดไปเลย วิธีกรีด กับหลานนี่ก็บ่ได้เคยกรีดนะครับ แต่หลานน่ะเคยกรีดอยู่ครับ แต่ผมนี่แล้วเลย อย่างที่บอกกันแหละครับ ผมบ่มักแบบนี้ ผมบ่มักอยู่ไฮ่อยู่ป่าแต่ก่อน แต่ตอนนี้ก็ผมรู้จักแล้วครับว่า ความสุขมันอยู่ในนี่แหละครับ อยู่ที่ใจครับผม เงินทองเป็นสิ่งนอกกายไม่ตายก็หาได้ ตะกี้นี้ผมทะเยอทะยาน เห็นคนขี่รถปิกอัพ ขี่รถสี่ประตูก็อยากขี่นำเขา ทะเยอทะยานก็ออกซื้อ ผลสุดท้ายมาก็ล้มเหลว ล้มละลาย ผมเฮ็ดมานี่ก็หลายอย่างนะครับผม รับเหมาก่อสร้าง โรงงาน เฮ็ดมาก็โรงงานอยู่สมุทรปราการก็เกือบอันสู่โรงงานแล้วครับ บางปูก็ได้ นิคมบางปูก็ นิคมอมตะก็ไปมาหมดแล้วครับ โอ้ คือบ่กรีดอันมือรถ ฮะ ต่ำพี่ กรีดมองนี่ กรีดมาหาคนนี้ แต่ก็ยังบ่ประสบความสำเร็จในชีวิตครับผม ลองมาอยู่แบบนี้เบิ่งบัดนี้ ลองมาอยู่เบิ่งว่า ผู้บ่าวญ้อนี่ละอยู่ได้ส่ำใด ลองเบิ่ง ละอยู่ได้คือพ่อ พ่อผมนี่อยู่มาแต่น้อยจนอายุ 63 ปีแล้วครับ อยู่ไฮ่อยู่นา เพิ่นก็อยู่ได้เด้ครับเด้ อยู่ ผมก็เลยลองมาอยู่เบิ่งดูว่า มันก็เลยอยู่ได้คือเพิ่นบ่ นี่นะครับ เอามาเบิ่งดู นี่ก็เป็นเนาะ กรีดทันปานนั้น ชำนาญขนาดเด้ อันเฮ็ดหาบ่ได้เป็นดอกครับ แต่หาเฮ็ดนี่แหละ กวาดกวาดกวาดหาคือขนาดเนาะเนาะ ครั้งแรกในชีวิตครับผม บ่เคยคิดจักเทื่อครับว่าละเฮ็ดแบบนี้ บ่คิดบ่ฝันเลย ผมนี่เป็นคนอย่างที่เว้านั่นแหละครับ บ่มักอยู่ไฮ่อยู่ป่า ผมเคยอยู่แต่ก่อน ตอนยังน้อยนี่ เฮ็ดหมดครับ อยู่นี่ก็ได้ เฮ็ดกับพ่อ ขุดน้ำส้างก็ขุดอยู่ ก็เลยเบื่อ ผมเป็นคนที่ว่าบ่มักยีนมักยุงมันกัดนะครับ ยีนยุงนี่มันมักกัดผมเนี่ย กินข้าวตะกี้นี่มันมีแต่ป่าเนาะครับเนาะ น้ำมันนี่ มันบ่มีป่ายางป่าไปเนี่ย แต่ก่อนนี่มันมีแต่ป่า กินข้าวนี่ได้กางมุ้งครับ ยีนขบ ยีนยุงขบ ผมเป็นคนที่แพ้ แพ้ยีนแพ้ยุง มันกัดนี่ได้กางมุ้ง ก็เลยบ่คิดอยากมาอยู่แบบนี้ แต่พอได้มาอยู่ 2 อาทิตย์ ตั้งแต่ผมมาแต่ยโสนะครับ มันบ่มีอะเนาะ มันบ่ได้อะเนี่ย หน้าว่ามันบ่ได้เนาะ ตั้งแต่มาแต่ยโส มาอยู่นี่ได้ 2 อาทิตย์แล้ว ก็เลยซึมซับบรรยากาศ โอ้ ก็เลยคิดว่า นี่ละ ที่ว่าพอผมอยู่ได้ก็เพราะบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เราอยู่แบบมันเป็นความสุขที่ มันบอกบ่ถูกหรอกครับ มันแล้วแต่จิตใจคนเนาะครับเนาะ ถ้าบ่คิดถึงหลายมันก็อยู่ได้ครับผม อยู่กับลูกกับเมีย ลูกเมียบ่อยู่แต่เฮามาอยู่ก็ ตอนแลงก็แวะไป นอนบ้าน ตอนสวยก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป คำบ่คิดเดี๋ยวมันก็ โอ้ ความสุขนี้ ผมบอกได้เลยครับว่า เพราะว่าผมคิดถึงนะครับ ที่มาอยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้ วุ่นวาย
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
วุ่นวายก็คือ
Voices in my head, they telling
เฮาอย่าไปสนใจครับผม
Hey, got 20 G's for the keys to the
สนใจกับคนอื่น
What do you do when Captain turn your lover to
ปากคนนี่มันเว้าได้หมดครับ
I'm rolling clean off a
ปากคนนี่แต่บ่มีผู้ซ่อยเฮาได้หรอกครับ เวลาเฮา
Voices in my head, they telling me to stop.
ทุกข์ใจ
Hey, got 20 G's for the keys to the
สบายใจ มีแต่ลูกกับเมียครับผม ครอบครัว พ่อแม่ที่จะให้กำลังใจเรา เพื่อนฝูง เวลาเรามีเงิน มันก็ย้องเฮาครับผมดี แต่เวลาเฮาตกอับ นั่นละ หลังมันก็บ่อยากเบิ่ง
No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him.
Look up at this girl like, let me get my words right.
คนมันเลือก เกิดไม่ได้ ในเมื่อเรา เกิดมาใน
'Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight.
ครอบครัว ยากจน
I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas.
เราก็ต้อง ดิ้นรนแต่การดิ้นรน อย่าทะเยอทะยาน
Make a U-turn, 100 miles on the 90, got a pray to God that we just do not crash.
ผมนี่ เคย
Okay, okay, acting OC like I just tried.
มาแล้ว ถึกมาแล้วครับผม
Hey, shorty the smooth to my rock, and I'm not talking about Jack Black.
ทะเยอทะยานเกิน ตัว มันก็เลยต้องมา
Hey, what you do when you doing something you not supposed to do, thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof.
เป็นสภาพแบบนี้แหละครับ แต่ก่อน นี้รถหลังรถ ปิกอัพก็สอง คัน รถมอไซค์แม่น
Just like Palm Pierce, all out when they know the truth.
จะขันก็ค่ายเมิ ดครับค่ายฮอตให้ฮอตหนาฮอตเหีย น
Start crying in the end when she leave and she take your juice.
ค่ายมานี่ ย้อนทะเยอทะยาน หลายครับผม
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ทะเยอทะยาน ไม่ดูฐานะตัวเอง
Voices in my head, they telling me to stop.
นี่แหละครับ
Hey, got 20 G's for the keys to the.
มาฝากคิดเด้อครับ เด้อ ฝากคิดเบิ่ง
What do you do when Captain turn your lover to a op?
แต่ ตอนนี้ผมก็มีความสุขครับผม อยู่แบบนี้อยู่แบบ
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ธรรมชาติเนี่ยครับ อยู่ได้สบาย
Voices in my head, they telling me to stop.
เลี้ยง งัวไปธรรมชาติ
Hey, got 20 G's for the keys to the.
อยู่ บ่ได้คิดเลยครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op?
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยากนอนก็นอนบ่ได้ทะเยอทะยานถ้าเฮาทะเยอทะยานเนี่ยเฮาสิคิดแต่นำเงินครับผมคิดนำเงินบ่มีความสุขเฮ็ดสิเหลือน้อมื้อนี้กูละหาเงินได้หลายๆน้อคิดอย่างเดียวครับผมนั่นแหละมันบ่มีความสุขเลยครับ
Yeah.
คิดแบบนั้นถ้ามาอยู่แบบนี้นี่มันมีความสุขครับผม อยู่แบบนี้เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็นอนเอาอย่าไปคิดเรื่องเงินถ้าคิดเรื่องเงินแล้วมันปวดหัวครับผม
Yeah, 17. Damn.
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้แหละครับผมผู้เลือกเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกกับหลานนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Lover to a op. Hey, I'm rolling.